สวัสดีค่ะทุกๆคน ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ จะออกประจำเช้าวันที่ 26 เดือนมกราคม 65 นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลกันตองนะคะ คืนนี้แอดให้รูด3ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 30 นะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูด3เจาะ 30 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีนะคะ